ในช่วงแรกของรายการ Teen Time กับช่วงของ Teen News นะคะเป็นข้อมูลจากการที่แม่ทัพภาคที่ 2 ได้นำทหารกล้าค่ะร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยชีวิตค่ะซึ่งเมื่อวานนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำเหล่าทหารกล้าเชิญธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือชายแดนไทยกัมพูชาตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยและสดุดีวีรชนทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยธงชาติไทยที่โบกสะบัดคือสัญลักษณ์แห่งเกียรติและศักดิ์ศรีทหารไทยจะยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตไม่ให้สูญเสียแม้เพียงตารางนิ้วพลโทบุญสินค่ะกล่าวว่าธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของแผ่นดินไทยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศซึ่งก็ประกอบไปด้วย3สีที่เรียกว่าธงไตรรงค์คือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินสีแดงหมายถึงชาติเลือดเนื้อบรรพบุรุษเลือดเนื้อวีรชนทั้งหลายที่สละชีพเพื่อชาติซึ่งได้มาซึ่งแผ่นดินที่เราอยู่สีขาวหมายถึงหลักคำสอนของศาสนาความใสบริสุทธิ์หลักธรรมที่เราจะต้องดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านได้เสียสละเพื่อดูแลคุ้มครองลูกหลานคนไทยทั้งประเทศให้อยู่เย็นเป็นสุขมาแต่ช้านานมาแต่โบราณแล้วซึ่งทั้ง3สีนี้ก็รวมอยู่ในผืนธงชาติวันสำคัญยิ่งอย่างนี้นะคะท่านแม่ทัพภาคที่2บอกว่าถือโอกาสมาเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ขัดแย้งไทยกัมพูชาและให้กำลังใจน้องๆที่ภูมะเขือมีการอัญเชิญธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย28กันยายนนะคะในพื้นที่ที่สำคัญยิ่งแห่งนี้ ซึ่งพวกเราได้รอมานานในพื้นที่นี้และได้เชิญธงชาติพร้อมกันกับพาน้องๆร้องเพลงชาติขอให้พวกเราทุกคนได้รับความภาคภูมิใจและช่วยกันรักษาธงไตรรงค์3สีนี้ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปนะคะท่านก็ได้กล่าวในการพบปะกับกำลังพลนะคะ108 ปีวันพระราชทานธงชาติไทยค่ะคุณผู้ฟังปีนี้ครบ108 ปีนะคะ28 กันยายน 2568 ธงชาติและเพลงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกราชไม่ตกเป็นเมืองขึ้นหรืออาณานิคมของชาติใดรวมถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยทุกยุคสมัยในการปกป้องรักษาแผ่นดินให้คงอยู่จนถึงปัจจุบันวันพระราชทานธงชาติไทยเป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรีนะคะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช 2460 สาระสำคัญคือประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันซึ่งได้ประกาศไว้ณวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 ค่ะ